คุณจะสังเกตได้ว่าอาจารย์เน้นความเข้าใจเสมอนะ ไม่ได้สอนไปเรื่อยๆ อยากให้คุณมีความเข้าใจกับศาสตร์ที่คุณเรียน โอเคไหมครับ คุณไม่ต้องท่องจำบางสิ่งบางอย่าง มันจะต้องเปิดหนังสือ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ โอเคไหมครับ แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น common sense ของ civil engineering ที่คุณจะต้องถูกปลูกฝัง ที่คุณจะต้องมี คุณจะต้องทำความเข้าใจมัน โอเคไหม ไม่ใช่เดินดุ่มๆไปคุมงาน แล้วไปยืนเป็นตออย่างเงี้ย จ้างยามไปดีกว่า ไม่จำเป็นต้องมีคุณ โอเคไหม ติดกล้องวงจรปิดดีกว่า เขาจะไม่จ้างคุณ เพราะคุณไม่มีความรู้ จำไว้เสมอว่าเขาจ้าง engineer ไปทำอะไรครับ แก้ปัญหา ไม่ได้จ้าง engineer ไปสร้างปัญหา mindset คุณต้องเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ การแก้ปัญหาในการเรียนมันจะส่งผลต่อการไปทำงานคุณ โอเคนะ พอเข้าใจ concept อาจารย์นะครับไหนใครไม่เข้าใจ concept อาจารย์ที่อาจารย์สอน หรือคุณอยากให้อาจารย์สอนไปเรื่อยๆเลยได้หมดนะครับ อันนี้ถือว่าเราทำความเข้าใจร่วมกันเนาะ เพราะแนวทางที่อาจารย์สอนก็คืออาจารย์จะหยิบงานจริงมาให้ดู แล้วก็ฝึกให้คุณออกไปทำงานได้ ไม่ใช่ต้องไปถามเขาอีก แล้วเขาถามว่ากลับมาว่า เฮ้ย อาจารย์เองไม่ได้สอนเหรอวะ เองเรียนอะไรบ้าง เรียนกับใคร โอเคไหม อย่าให้เขามาถามกลับว่า เฮ้ย อาจารย์ไม่ได้สอนเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจแล้ว มันจะฝังลึกเข้าไปในตัวคุณ แล้วจะทำให้คุณดึงข้อมูลพวกนั้นออกมาได้ง่าย ถึงแม้มันจะทบทวนความจำสักหน่อยก็ช่างนะครับ แต่ถ้าเราท่องจำไปเรื่อยๆ เราก็จะมีปัญหาเนาะ พยายามฝึกสมองให้เส้นประสาทเซลล์ของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเยอะๆนะครับ โอเค ทีนี้ในตัว standard ของเรานะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ระบุเลย มันไม่ได้ระบุเลยนะ อ่ะ เปิดให้ดูของจริงนะครับ อาจารย์ดูก่อนนะ เราดูงานจริงเลย มันไม่ได้บอกใช่ไหมครับ ว่า strength concrete เท่าไหร่ ไม่ได้บอกใช่ไหมอ่า ไม่ได้บอก อ้าว เราต้องมาแก้ตัวนี้ละปึ๊บ เข้าไป rename มัน สองร้อยแปดสิบ เค ซี ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น แปดสิบ โอเคไหมครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น แปดสิบ ตัวนี้ก็เหมือนกันโค้ดนะครับ แล้วก็ physical ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น แปดสิบ อันนี้เปลี่ยนเป็น เค เอส ซี ก็ได้นะ แปดสิบ โอเคไหมครับ สิ่งที่สำคัญคือตัวนี้ โอเคไหมครับ เพราะมันจะถูกนำไปประมวลผลนะครับ ในส่วนของเมื่อเราโยกตัวนี้ไป Robot ที่มันวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบเนาะวิเคราะห์คำนวณแล้วก็ออกแบบ หรือแม้กระทั่งไปในส่วนของตัว Navisworks ที่ไปถอดปริมาณออกมาโอเคไหมครับ ถ้าคุณใส่ผิด คุณทำไงฮะ ข้อมูลที่คุณซอสออกมามันก็ผิดใช่ไหมครับ ถ้าคุณเป็นผู้รับเหมา คุณเอาราคาจากข้อมูลที่มันผิดไป มีมีปัญหาไหมครับ มีปัญหาใช่ไหมครับ โอเค ใส่ให้มันถูกนะครับ อันนี้เป็น สองแปดศูนย์ นะ แล้วก็ตัว ratio ของมันก็ใส่เป็น ศูนย์จุดสอง ของตัวคุณสมบัติทางตัวกลมันนะครับ แล้วก็ตัว shear modulus เดี๋ยวไปปรับอีกทีหนึ่งเพราะว่าพวกนี้คือมันต้องคำนวณแต่ density ของมันจะอยู่ราวๆ สองพันสี่ร้อย ซึ่งมันเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก โอเคนะครับ พวกนี้ได้จากการคำนวณนะครับ คุณจะต้องไปคำนวณตัวอะไรครับ คุณสมบัติเชิงกลมันอีกทีหนึ่งโอเคเนาะ ตาม strength ของตัวนี้ โอเค ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีอีกตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวนี้ได้เนาะ ให้มันเปลี่ยนสีเป็นตามตัวที่เรากำหนดนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะ เปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนให้เป็นคอนกรีตสีเทาๆสักหน่อยสีนี้ อ่า ลองดูเนาะ มันก็จะเปลี่ยนสีให้เราตามนี้นะครับ หรือเราสามารถที่จะเอา image เข้ามาได้เลย โอเคนะครับ เราสามารถที่จะเอา image เข้ามา อ่า ลองดูนะครับ เอาสีตัวอาจารย์เอาไว้ไหนล่ะแบบนี้นะ อาจารย์ไม่ได้ถ่ายรูปคอนกรีตมาเดี๋ยวนะหาตัว paper ศูนย์หนึ่งสองเดี๋ยวอาจารย์ลองให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับ ใส่ตัวนี้ลองดูตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่คือตัว material ของคุณนะครับ คุณจะเปลี่ยนให้มันตรงก็ได้ เปลี่ยนชื่อมันเลย ชื่อมันคืออะไรครับ Concrete C สองแปดศูนย์ เค เอส ซี โอเคไหมครับ ชื่อแล้ว description ของมันก็คืออะไรครับ material ของตัว generic material เห็นไหมครับ เราก็ใส่เป็น concrete material นะ concrete material นะครับ keyword ใส่ได้นะครับ เป็นตัว material ของตัวอะไรครับ pile ใช่ไหมครับ เป็น structure เขียนภาษาไทยก็ได้นะครับ โอเค เห็นไหมครับว่ามันจะมี texture ที่เป็น texture ใหม่ขึ้นมา ตามรูปที่เราใส่ มันจะไม่ได้สนใจ color โอเคไหมครับโอเคไหม ชื่อก็ตามนั้น ทีนี้ image fade ของมัน เราจะทำ fade ไหม ไม่ทำ เห็นไหมครับ สีมันก็จะออกอีกสีหนึ่ง ไม่ fade เข้มนะครับ ถ้า fade เข้มที่เป็น default ก็คือ หนึ่งร้อย gloss ทำให้มันแบบวาวๆไหม ใครใช้ลิปกลอสวาวๆใช่ไหมครับ มันๆใช่ไหมครับ เราอันนี้เขาใส่มา ห้าสิบ มันอาจจะไม่มันเท่าไหร่เนาะ เราก็ใส่ มันจะมันขึ้นนะ แต่ต้องดูตัวคอมพิวเตอร์ของเราว่ามัน active ขนาดไหน อันนี้ใส่ ห้าสิบ เราสามารถลากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือพิมพ์เข้าไปเลย ห้าสิบ อย่างนี้นะครับ ลักษณะให้มันโชว์นะครับ ตัว appearance ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือก scene ได้หลายรูปแบบนะครับ เป็น scene sphere cube cylinder canvas plane object ตัวนี้เป็น object เนาะ เป็นตัวเหยือกนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆอีก เป็นตัวผนัง เป็นตัว pool of liquid ก็คือสระว่ายน้ำ อันนี้ก็ได้นะ ส่วนมากใช้ default ของมันแหละ ไม่ต้องไปปรับ ถ้าเราเริ่มกระตุกแล้ว โอเค ไม่ต้องไปปรับมัน เนาะทีนี้เราถ้าเราโมเดลตัว Family ของเราให้มันเป็นตัวลักษณะของตัว Material